สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่องคนใต้นี้นะครับ ก็คลิปนี้ครับ หนุ่มเสกกับพาเพื่อนๆ มารู้ถึงสรรพคุณของต้นอัญชันแล้วครับ ก็มีทั้งคุณทั้งโทษครับเพื่อนๆ ครับ มีทั้งคุณทั้งโทษ ก็ต้นอัญชันนะครับ ก็มีสรรพคุณทุกส่วนแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรากนะครับ รากก็ช่วยขับปัสสาวะ เป็นยาระบาย แก้ปวดฟันนะครับ แล้วก็ยังบำรุงสายตาครับ ส่วนใบนะครับ ใบก็บำรุงสายตา ช่วยขับปัสสาวะ ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายครับเพื่อนๆ ครับ ส่วนเม็ดนะครับ เม็ดก็เป็นยาระบายครับ ก็จะทำให้คลื่นไส้ครับเพื่อนๆ ครับ ทำให้คลื่นไส้ นี่นะครับดอก พอดอกนะครับ ที่หลายคนเอาไปกินนะครับ กินสดก็ได้ แต่ว่านั่นแหละครับ กินสดต้องล้างสะอาดนะครับ เพราะมียางด้วยนะครับ มียาง ก็ผมนะครับพาไปเหนาะน้ำชุบครับ เหนาะน้ำชุบ กินกับบูดูครับ ข้าวร้อนๆ ก็อร่อยเหมือนกันแหละครับ ก็ต้นอัญชันนะครับ ก็มีโทษครับเพื่อนๆ ครับ มีโทษเหมือนกันครับเพื่อนๆ ครับ ถ้าเพื่อนๆ กินมากเกินไปนะครับ กินมากเกินไป จะทำให้ไตครับ ไตทำงานหนัก คนที่เป็นโรคไตนะครับ ก็ไม่ควรกินครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ คนไหนนะครับ เป็นโรคโลหิตจาง เลือดจางนี่แหละครับ ก็ไม่ควรกินครับ เพราะว่าอัญชันมีฤทธิ์ละลายลิ่มเลือดครับ เป็นอันตรายต่อร่างกายเลยครับเพื่อนๆ โรคความดันสูงก็กินไม่ได้ ควรงดกินเลยครับ เพราะว่าทำให้หน้ามืด นี่แหละครับ ให้แลนะครับ ให้แลเถานะครับ นี่ครับ ก็ขึ้นง่ายครับ ได้น้ำได้ฝนสักนิดก็รกแล้วแหละครับ คนนี้ถอนไปหลายหนแล้วนะครับ ตัดไปหลายหนแล้ว ก็ยังขึ้นครับ ก็คลิปนี้ครับ คลิปนี้เอาเรื่องราวของสรรพคุณและโทษของอัญชันมาแลกกับเพื่อนๆ ครับ ขอบคุณมากมายครับ ที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ